สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆใน Facebook และก็โซเชียลแคมทุกคนนะครับ วันนี้พวกเวทมาช้าหน่อยมัวแต่ลุ้นวอลเลย์บอลแบบตัวโก่งเลยสนุกมากนะครับ ดีใจกับสาวไทยและก็คนไทยทุกคนด้วยที่เชียร์วอลเลย์บอลเยี่ยมมากนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอบชิงชนะเลิศอีก อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนหกโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวรอว่าใครจะชนะระหว่าง คู่ที่กำลังแข่งกันอยู่นะครับ นอกเรื่องไปแล้ว ตอนนี้มาเจอกับเมนูของพ่อโคเวสนะครับ จะเป็นเมนูต้มเต้าเจี้ยวใบปอนะครับ ก็เป็นเต้าเจี้ยวนะครับ นี่เต้าเจี้ยวอ่าเต้าเจี้ยวอันนี้จะเป็นของตาเด็กสมบูรณ์กับ ยู เอฟ ซี ครับผสมกันเพราะ ยู เอฟ ซี จะเป็นเม็ดดีนะครับตาเด็กสมบูรณ์จะหอมนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นปลาใบปอนะครับ นี่ใหญ่กว่าหน้าพ่อครัวนะครับ อย่างที่บอกเนี่ยปลาใบปอ ทอดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีพริกบุนะครับตะไคร้บุนะครับ รากผักชีบุกระเทียมบุมะนาวนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าซอยนะเพื่อตกแต่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับอ้อลืมน้ำเปล่านะครับ ไปดูวิธีการทำเลยครับ
นะครับตั้งกระทะร้อนเรียบร้อยนะครับ ก็ ใส่กระเทียมบุกของเราลงไปนะครับ นี่ ทุบๆเบาไฟนิดนึงนะครับ แล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับ ลงไปผัดเลย โอเค ผัดเต้าเจี้ยวหอมแล้วเราก็ใส่พวกรากผักชีนะครับ
ให้หอมนะครับ
แล้วก็ตะไคร้ลงไปนะครับ ก็ผัดไปเรื่อย อันนี้ก็ เติมน้ำนะครับ เพราะจะทำเป็นต้มนะครับ ใส่ลงไปก็ลดลดความเค็มของเต้าเจี้ยว โอเค อันนี้นะครับ นี่ก็เปิดไฟแรงนะครับ รอเดือดได้เลยครับเราก็เดือดแล้ว
ครับ
เราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ใส่ลงไป โอเค ทีนี้ก็ตามด้วยพริกบุก รอส่วนผสมเข้ากันชิมรสตามชอบนะครับ
ส่วนผสมก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรา
ก็ นำปลาใบปอที่เราทอดนะครับ นี่ ลงไปต้มหอมมากโอเค ก็ต้มไปให้มันเข้าเนื้อปลานะครับ ต้มไปเรื่อยๆเลยครับ ก็ต้มปลาใบปอจนเข้าเนื้อแล้วนะครับ ก็นี้ก็บีบมะนาวใส่ไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ นิดหนึ่ง คราวนี้ก็ใส่ ผักชีต้นหอมเลยครับ แค่นี้เอง โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟใส่จานกันครับ
ต้มเต้าเจี้ยวใบปอนะครับ ตอนนี้ก็ตักใส่จานเรียบร้อยแล้ว น่ารับประทานมากหอมมากขอบอกนี่ อันนี้ก็ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าผักชีต้นหอมนิดหนึ่งนะครับ ปุ๊บปุ๊บน่ารับประทานไหมเอ่ย โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับอ๋อลืมบอกไป ถ้าไม่มีปลาใบปอใช้เป็นปลาอื่นก็ได้นะครับ แนะนำเป็น ปลาสำลีก็อร่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ บ๊ายบาย